เกิดขึ้นมาประมาณก็สิบปีแล้วครับ เพราะว่ามันไม่มีบ้านประตูเลยเพราะว่าป้ายของอะนำไม่ถึงมาเป็นสิบปีแล้วเปิดมาต้นน้ำมันจะเอาหมดมันจะออก จะออกหมดทุกช่องเลยอะเพราะว่าไม่มีบ้านประตูปิดจะเอาเข้าสระทีไร ต้องหากระเบื้องมั่งฝางมั่งอุด มันก็ไม่อยู่เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นบานเหล็ก ช่วงก่อนนี่มันมีขโมยมั่งตอนนี้มันมันเก่ามันชำรุดมันขาดหายอะ
มีมีบางส่วนที่โดนขโมยใช่
ไม่มี มีบางส่วนนิดๆแต่เขาตอนนี้มัน
ค่ะ
มันขาดหายไปมั่งแล้วก็ทีนี้มันไม่มีใครมาซ่อมไม่มีใครมาดูเลยเลยบานประตูเนี่ย
ฝากถึงหน่วยงานนะคะพี่เหมือนผู้ช่วยที่ฝากไปอ่ะ
ค่ะ
ให้เข้ามาดูแลประตูน้ำบ้าง
อ่า
ที่ประสานไปแล้วก็ขอความช่วยเหลือหน่อยอะค่ะพี่เดือดร้อนมากแล้วปีนี้ภัยแล้งเยอะด้วยค่ะพี่
อืม อืมอืมอืม
น้ำไม่ถึงสระสักทีหนึ่งถึงก็ไม่เต็มสระค่ะ
อืมส่งผลกระทบเรื่องการขาดแคลนน้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ
โครงการส่งน้ำปราณบุรี ได้ดำเนินการสำรวจแล้วก็ประมาณการ และปีงบประมาณห้าเก้าได้รับงบประมาณบางส่วนเนี่ยตอนนี้ขณะนี้นะครับทางโครงการได้ ดำเนินการโดยเริ่มจากคลองสิบสองซ้ายซึ่งเป็นคลองแรกของของฝ่ายส่งน้ำที่สอง ไล่ไป <coughs> ไปเรื่อยๆจนถึงคลองยี่สิบแปดซ้ายซึ่งเป็นสายสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของคลองสิบหกซ้ายที่ที่พี่กล่าวเมื่อเมื่อสักครู่นะฮะ เรากำลังดำเนินการแล้วแต่ว่าต้องขอเวลาว่าเราทำให้แน่นอนครับ คือในส่วนของปีห้าเก้าเนี่ย ที่ได้รับงบประมาณมาเนี่ยมันจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ